สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนี่พรวิไลเจนศรีนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหลักการใช้ยากันค่ะ เดี๋ยวก่อนเรียนเราจะไปเล่นเกมลับสมองกัน นักเรียนลองไปทำแบบทดสอบในเกมลับสมองกันก่อนนะคะ
หากวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราเกิดความเบื่อ ความเศร้า อยู่ดีๆ ก็ไม่อยากทำอะไรเลย หรือบางทีก็เกิดอาการโมโห โกรธ วีนคนรอบข้าง โอ้ย เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มาจากอารมณ์ทั่วไปในแต่ละวัน หรือเกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในร่างกาย หรืออาการที่เราเรียกว่าโรคซึมเศร้า ถ้าอย่างนั้นวิธีใดบ้างล่ะที่เราสามารถตรวจสอบตัวเองว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ จากเว็บไซต์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล หรือ med.mahidol.ac.th ได้กำหนดแบบทดสอบโรคซึมเศร้าเบื้องต้นจากคำถามจำนวน 9 ข้อ โดยมีเกณฑ์คะแนนให้กับคำถามแต่ละข้อเกี่ยวกับพฤติกรรมของเราในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาดังนี้ ให้ 0 คือไม่มีเลย ให้ 1 คือมีบางวันหรือไม่บ่อย ให้ 2 คือมีค่อนข้างบ่อย และให้ 3 คือมีเกือบทุกวัน ลองหยิบปากกา กระดาษ หรือโทรศัพท์มือถือมาทดสอบด้วยกันก็ได้นะครับ ให้เวลาเตรียมตัว 5 วินาที คำถามข้อแรก ช่วงนี้เบื่อ ทำอะไรอะไรก็ไม่เพลิดเพลิน ข้อ 2 มีความรู้สึกไม่สบายใจ ซึมเศร้า หรือท้อแท้ ข้อ 3 มีอาการหลับยาก หรือหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับมากไป ข้อ 4 เหนื่อยง่าย หรือไม่ค่อยมีแรง ข้อ 5 รู้สึกเบื่ออาหารหรือกินมากเกินไป ข้อ 6 รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง คิดว่าตัวเองล้มเหลว หรือเป็นคนทำให้ตัวเองหรือครอบครัวผิดหวัง ข้อ 7 สมาธิไม่ดีเวลาทำอะไร เช่น ดูโทรทัศน์ ฟังวิทยุ หรือทำงานที่ต้องใช้ความตั้งใจ ข้อ 8 พูดหรือทำอะไรช้าจนคนอื่นมองเห็น หรือกระสับกระส่ายจนท่านอยู่ไม่นิ่งเหมือนเคย ข้อ 9 คิดทำร้ายตนเอง หรือคิดว่าถ้าตายตายไปเสียคงจะดี หากรวมคะแนนเสร็จแล้ว นี่คือผลการทดสอบและข้อแนะนำในการดูแล และหากท่านมีคะแนนตั้งแต่ 9 ถึง 20 คะแนน ทางที่ดีควรปรึกษาคนรอบข้าง หรือไปพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อประเมินอาการและให้การช่วยเหลือ หมายเหตุ แบบทดสอบดังกล่าว หรือแบบทดสอบอื่น ๆ ที่เราทำเพื่อประเมินความเป็นไปได้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้านั้น เป็นเพียงแบบทดสอบอาการเบื้องต้นเท่านั้น เพื่อให้เราสามารถเตรียมวิธีการรับมืออย่างถูกต้องและเหมาะสม ทางที่ดีที่สุดในการวินิจฉัย การป้องกัน หรือการรักษาโรคซึมเศร้าที่ถูกต้อง คือการปรึกษาแพทย์ ซึ่งในปัจจุบัน โรงพยาบาลหรือสถาบันการรักษามากมายในประเทศไทย ได้เปิดแผนกพิเศษเฉพาะทาง เพื่อทำการรักษาผู้ป่วยโรคซึมเศร้า และไม่เพียงเท่านั้น กรมสุขภาพจิตได้เปิดสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ซึ่งเป็นการบริการให้คำปรึกษาแก่ประชาชนฟรีตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงการให้คำปรึกษาผ่านทาง Facebook อีกด้วย ทุกวันนี้มีตัวช่วยมากมายที่จะช่วยเราให้สามารถรับมือกับโรคซึมเศร้าได้อย่างถูกวิธี และไม่จำเป็นจะต้องแก้ปัญหานี้โดยลำพังอีกต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจของตัวเราเกี่ยวกับสิ่งที่เป็น และกำลังใจจากคนรอบข้าง ที่จะช่วยผู้ป่วยให้หายจากโรคนี้ได้ในที่สุด
นักเรียนคงไปลับสมองกันมาแล้วนะคะ คงเห็นผลประเมินของตัวเองกันแล้ว ทีนี้เราเข้ามาสู่นะคะ หลักการใช้ยากัน ก่อนที่จะเข้าสู่หลักการใช้ยา teacher ขอทบทวนก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว teacher ได้สอนในเรื่องของความหมายของยา ชนิดของยา รูปแบบของยา รวมไปถึงอันตรายจากการใช้ยาใช่ไหมคะ ทีนี้ teacher ขอถามคำถามก่อนนะคะ ที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในของวันนี้กันนะคะ teacher อยากถามยาคืออะไรคะ นักเรียนต้องตอบถูกนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราสอนไป ยาก็คือสารเคมีที่ออกฤทธิ์ต่อสิ่งมีชีวิต เพื่อใช้ในการป้องกัน รักษาและบำบัดโรคนะคะ นี่คือความหมายของยานะคะ ก็เหมือนกับยาที่เราได้กินเข้าไปนะคะ แล้วก็ถูกตรงกับโรคที่เรารับประทานก็จะทำให้อาการของเราทุเลาลงนะคะ นี่คือความหมายของยาแล้วถ้า teacher ถามอีกว่านักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรก่อนเลือกซื้อหรือใช้ยา นักเรียนจะปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกนะคะ ซื้อหรือการใช้ยานะคะ นักเรียนก็ตอบ ชัวร์แน่นอนค่ะนักเรียนตอบได้ก็คือก่อนที่เราจะใช้ยานะคะเราต้องควรปรึกษาเภสัชกรนะคะแล้วอ่านฉลากยาให้ถูกต้องถูกไหมคะนี่คือการเลือกซื้อและการใช้ยาเราต้องปรึกษา นะคะเภสัชกรและอ่านฉลากยาให้เข้าใจทุกครั้งนะคะคราวนี้เราเข้ามาสู่ในเรื่องของหลักการใช้ยา 5 ถูก 5R เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ 5R มันมีอะไรบ้างทีนี้เรามาดูถูกที่ 1 คือถูกโรค Right Drug นะคะตัวนี้มันคืออะไรก็คือยานะคะให้ตรงกับโรคที่เราเป็นยังไงคะก็คือเมื่อเราเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรเราต้องแจ้งเภสัชกรนะคะให้อย่างละเอียดทุกครั้งเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันรวมไปถึงโรคที่เราเป็นโรคประจำตัวด้วยนะคะเราต้องแจ้งให้เภสัชกรทราบอย่างเช่นโรคประจำตัวก็จะมีเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจเป็นต้นนะคะเราต้องแจ้งให้เภสัชกรรับทราบนะคะเขาถึงจะจ่ายยาให้ถูกกับโรคนะคะ อันนี้ถูกที่2นะคะก็คือถูกคนนะคะ right patient นะคะการ ที่ให้ถูกคนก็คือการใช้ยาให้ตรงกับเพศอายุวัยและรวมไปถึงหญิงมีครรภ์ด้วยนะคะเราต้องตระหนักด้วยนะคะว่าถ้าเราซื้อยาใช้เองหรือเราจะซื้อยาให้กับคนอื่นนะคะก็เพราะแต่ละคนนะคะจะมีอาการนะคะเจ็บป่วยที่ไม่เหมือนกันนะคะรวมไปถึงประวัติของการแพ้ยาก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะนั้นเวลาเราจะซื้อยาเราควรแจ้งนะคะให้ตามลักษณะของวัยแต่ละคนนะคะหมอจะได้หรือเภสัชก็จะจ่ายยาให้ตามถูกลักษณะนะคะ เมื่อกี้เราไปถูกที่1คือถูกโรคถูกที่2คือถูกคนทีนี้เรามาดูถูกที่3กันนะคะถูกขนาด right dose นะคะถูกขนาดก็คือการใช้ยาให้ถูกขนาดตามที่แพทย์หรือเภสัชสั่งนะคะหากที่เราต้องการซื้อยานะคะเราต้องแจ้งชื่อยานะคะและขนาดยาที่ถูกต้องแก่เภสัชกรนะคะเพราะขนาดยานะคะสำหรับแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะถ้าแพทย์สั่งให้รับประทานนะคะกินยา1เม็ดเราก็ต้องทาน1เม็ดหรือ1ช้อนโต๊ะก็ต้องทาน1ช้อนโต๊ะตามคำสั่งที่แพทย์กำหนดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูถูกที่4นะคะถูกเวลา right time นะคะคือการใช้ยาให้ถูกเวลาตามที่ระบุบนฉลากยาซึ่งยาแต่ ชนิดกันนะคะก็จะมีการรับประทานยาก็มีประเภทของก่อนอาหารหลังอาหารพร้อมอาหารหรือก่อนนอนนะคะซึ่งอาจจะได้ผลจากการใช้ยาที่ไม่เท่ากันนะคะนั้นจึงควรใช้ยาตามเวลาที่เภสัชกรแนะนำให้นะคะ เมื่อกี้นะคะ teacher ก็สอนในเรื่องของ 4 ถูกเวลานะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ยาก่อนอาหารนะคะ teacher ขอถามคำถาม1คำถามนะคะ ก่อนใช้ยาทุกครั้งควรทำอย่างไร ก่อนใช้ยาทุกครั้งควรทำอย่างไร ก็อ่านฉลากยา ขอรับประทานยาในปริมาณมากๆไว้ก่อน มีข้อกอกับข้อขอนักเรียนต้องตอบได้ค่ะ ตอบข้อกอไก่ค่ะ ถูกต้องค่ะ คืออ่านฉลากยาก่อนใช้ยาทุกครั้งนะคะ ทีนี้เรามาดูยาก่อนอาหารกันนะคะ ยาก่อนอาหารนะคะ เขากำหนดไว้เลยค่ะ ควรกินก่อนอาหารอย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเวลาควรรับประทานนะคะ ในช่วงที่ท้องว่างนะคะ เพราะยาจะออกฤทธิ์ในช่วงที่ดูดซึมได้ดีมากเลยนะคะอ้าวแล้วถ้านักเรียนลืมนะคะ บางคนลืมนะคะ กินข้าวก่อนแล้วเราลืมกินยาก่อนอาหารนะคะ เราสามารถทานหลังอาหารนะคะ 2 ชั่วโมงกลับไปทานยาก่อนได้นะคะ อย่างที่2นะคะ ยาหลังอาหารนะคะ ซึ่งยาหลังอาหารก็จะมีอยู่2กรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่1ก็คืออาหารนะคะที่ไม่มีผลต่อการดูดซึมของยา เราสามารถจะทานยาทันทีเลยหลังจากทานข้าวเสร็จ หรือหลังอาหารประมาณ 15 นาทีก็ได้นะคะ ส่วนกรณีที่2คือยานะคะที่ระคายเคือง ต่อทางเดินอาหาร อาจจะทำให้เกิดแผลขึ้นในทางเดินอาหารหรือกระเพาะอาหารนะคะ ก็อย่างจำพวกเช่นยาแก้ปวดนะคะ บางชนิดที่จะต้องกินหลังอาหารทันทีนะคะ เพราะอาจจะมีผลต่อการระคายเคืองต่อทางเดินอาหารได้ค่ะ นี่เรามาดูยาก่อนนอนนะคะ ก็ กินยาก่อนนอนก็จะมีอยู่2กรณีนะคะ กรณีที่1กลุ่มของยานอนหลับนะคะ เราควรกินก่อนที่จะนอนประมาณ 15-30 นาทีนะคะ เพราะตัวยาจะออกฤทธิ์ในการนอนหลับได้พอดีกับการนอน หรือยาแก้แพ้ลดน้ำมูกก็ได้นะคะ ก็จัดว่าเป็นยานอนหลับก็กินในช่วงระยะเวลา 15-30 นาทีนะคะ ก็จะช่วยในการนอนหลับได้พอดีนะคะ ส่วนกรณีที่2นะคะ คือยาที่ไม่ใช่กลุ่มยานอนหลับนะคะ เราก็จะเว้นระยะห่างจากยาหลังอาหารมื้อเย็นประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เนื่องจาก บางคนนะคะ อาจจะต้องมีงานที่รับผิดชอบนะคะ หรือบางคนนอนดึกนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะต้องกินยาตอนไหนนะคะ ก็ใกล้ที่เราจะนอนเราก็ทานได้เลยนะคะ ก็จะพอดีกับการพักผ่อนในการนอนนะคะ ก่อนจะถึงถูกที่ 5 นะคะ มีขอตั้งคำถาม 1 ข้อนะคะ ข้อใดคือผลข้างเคียงของการใช้ยา ข้อใดคือผลข้างเคียงของการใช้ยา ก ง่วงนอน ข หายจากโรค นักเรียนตอบได้อยู่แล้วคือข้อกอไก่นะคะ ก็คือง่วงนอน นั่นคือเกิดผลจากการข้างเคียงในการใช้ยานะคะ ทีนี้เรามาดูถูกที่ 5 คือถูกวิธี right route นะคะ การถูกวิธีเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือการที่เรานำยาเข้าสู่ร่างกายนะคะ เราจะต้องแจ้งนะคะ รับการแจ้งจากเภสัชกรนะคะ ไม่ว่าในจะ ช่องทางหรือวิธีการใช้ยา เช่นในการรับประทานยา การหยอดตา การนวดนะคะ หรือการเหน็บทวารนะคะ ถ้าหากเราใช้ยาผิดนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียแทนได้นะคะ นี่คือหลักของการใช้ยาทั้งหมดคือ 5 ถูก 5R นะคะ ถูกที่ 1 คือถูกโรค ถูกที่ 2 คือถูกคน ถูกที่ 3 คือถูกขนาด ถูกที่ 4 คือถูกเวลา และถูกที่ 5 คือถูกวิธีนะคะ ซึ่งถ้าเรา รู้หลักในการใช้ยาทั้งหมดนะคะ ที่เป็น ข้อแนะนำปฏิบัตินะคะ ถ้าก่อนใช้ยาเราอ่านฉลากยาให้เข้าใจนะคะ อ่านอย่างละเอียด และนำมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็เพื่อให้การใช้ยาได้ถูกต้อง เพื่อให้เราเกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดนะคะ ทีนี้ teacher มีคลิปนะคะ สุดท้ายให้นักเรียนไปดู มันเป็นคลิปที่ให้ความรู้กับเรา เพราะนักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยทราบเลยนะคะว่า 5 เครื่องดื่มที่ห้ามดื่มคู่กับยานะคะ เพราะถ้าเราดื่มไปแล้วยาจะไม่ออกฤทธิ์ไม่สร้างให้เราเกิดจากการหายโรคได้นะคะ นักเรียนไปดูคลิปสุดท้ายนะคะ สัปดาห์นี้ teacher ก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ครูเข้าใจว่าตอนนี้คือสถานการณ์โควิดนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะมีอาการเจ็บป่วยบ้าง บางคนก็อาจจะมีการติดเชื้อจากโควิดบ้างนะคะ นั้นการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาแผงปัจจุบันหรือแผงสมุนไพรก็ตามนะคะ ถ้านักเรียนรู้ข้อปฏิบัตินะคะ ในการใช้ยาอย่างถูกต้องอย่างละเอียดนะคะ มันก็จะทำให้เราเกิดความปลอดภัยได้มากที่สุดนะคะ เราจะต้อง ดำเนินชีวิตโดยการดูแลตัวเองให้มากนะคะ อยู่ในการรักษาอนามัยรักษา ระยะห่างกันบ้างนะคะ สวมแมสรักษาความสะอาดตัวเราเองด้วยนะคะ รวมไปถึงที่อยู่อาศัยนะคะ เราก็จะปลอดภัยจากโควิดได้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราก็กลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
บนโซเชียลแชร์เตือนว่าการกินยาห้ามกินคู่กับเครื่องดื่ม 5 ประเภท ตั้งแต่นม น้ำอัดลม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และชากาแฟ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับเภสัชกรที่โรงพยาบาลตำรวจครับ 5 เครื่องดื่มที่เขาแชร์กันว่าห้ามกินคู่กับยานี่จริงไหมครับ
จริงค่ะ คืออย่างของเรานะคะจะแนะนำให้กินร่วมกับน้ำเปล่าจะดีที่สุดอะค่ะ เพราะว่าตัวน้ำเปล่ามันจะมีฤทธิ์เป็นกลาง แล้วก็ไม่มีสารประกอบที่สามารถจะไปจับ แล้วก็รบกวนการดูดซึมของตัวยาได้
1เขาแชร์ว่าห้ามกินยาคู่กับนม
ค่ะ อันนี้ก็จริงนะคะ เพราะว่าในนมมันก็จะมีสารประกอบที่เรียกว่าแคลเซียมอะค่ะ ตัวแคลเซียมมันก็สามารถที่จะไปจับ แล้วก็ลดการดูดซึมของตัวยาได้ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเรากินยาเข้าไป 100% อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะถูกดูดซึมเพียง 50%
2ห้ามกินยาคู่กับน้ำอัดลม
จริงค่ะ เพราะว่าน้ำอัดลมมันจะมีคุณสมบัติเป็นกรด ยาที่มันไม่ทนกรดบางชนิดอะค่ะอาจจะถูกทำลายได้ ประสิทธิภาพในการรักษาโรคมันก็จะลดน้อยลงอะค่ะ แล้วก็ในตัวน้ำอัดลมมันยังมีแก๊สอะค่ะ มีผลไปกัดกระเพาะ หรือว่าลดการดูดซึมของตัวยาบางชนิดได้
3ห้ามกินยาคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จริงค่ะ เพราะว่ายาบางชนิดค่ะ เช่นยาฆ่าเชื้อเมโทรนิดาโซล ถ้าเรากินร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงก็คือปวดศีรษะ ร้อนวูบวาบ หรือว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนมาก เพราะฉะนั้นเราจึงไม่แนะนำให้กินร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรือว่าพวกยาที่มีฤทธิ์ทำให้นอนหลับบางชนิด เวลาคนไข้มารับยาก็มักจะได้รับคำแนะนำว่าไม่ควรกินร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะว่ามันจะไปเสริมฤทธิ์กันในการกดระบบประสาทส่วนกลางค่ะทำให้ง่วงมากขึ้น แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายตามมาได้
4. ห้ามกินยาคู่กับน้ำผลไม้
จริงค่ะ น้ำผลไม้มันจะมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆนะคะ โดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่นพวกน้ำส้ม น้ำมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ กรดพวกนี้มันอาจจะไปขัดขวาง หรือว่าลดการดูดซึมของตัวยาได้เหมือนกัน
สุดท้าย 5 เขาบอกห้ามกินยาคู่กับชากาแฟ
จริงค่ะ คือในชากาแฟจะมีสารประกอบที่เราเรียกว่าคาเฟอีนนะคะ ตัวคาเฟอีนมันจะมีฤทธิ์ทำให้ใจสั่นอยู่แล้ว ถ้ากินร่วมกับยาที่มีฤทธิ์ทำให้ใจสั่น เช่นตัวยาแก้คัดจมูก หรือว่ายาขยายหลอดลมอะค่ะ มันก็จะไปเสริมฤทธิ์กันมากขึ้น หรือว่าตัวคาเฟอีนนะคะยังมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไปขจัดยาบางชนิดออกได้เร็วขึ้น
และนอกจาก 5 เครื่องดื่มที่เขาแชร์นี้มีอะไรที่ห้ามกินคู่กับยาอีกไหมครับ
คือข้อแนะนำในการกินยากับอาหารนะคะ มันจะแตกต่างกันไปตามยาแต่ละตัว ถ้าจะยกตัวอย่างก็เช่นยาต้านไทรอยด์ก็คือไม่ควรจะกินร่วมกับอาหารที่มีไอโอดีนสูง เช่นพวกอาหารทะเล เพราะว่ามันจะไปต้านฤทธิ์กันทำให้เราอาจจะต้องใช้ขนาดยาในการรักษาที่เพิ่มมากขึ้น
เภสัชกรยังมีคำแนะนำการกินยากับน้ำดื่มดังนี้ด้วยครับ
ในเครื่องดื่มนะคะที่เราไม่แนะนำให้กินร่วมกับยานะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าก็ต้องระวังเนาะเพราะว่ามันจะเกิดผลข้างเคียงตามมาได้ ถ้าแนะนำนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือแนะนำให้กินยาร่วมกับน้ำเปล่าดีที่สุด เพราะว่าน้ำเปล่ามันจะไม่ได้ไปรบกวนการดูดซึมของตัวยา แต่ว่าก็เน้นย้ำนะคะว่าเป็นน้ำเปล่าที่ไม่ใช่น้ำแร่เนาะเพราะตัวน้ำแร่มันก็อาจจะมีแร่ธาตุที่ ไปลดการดูดซึมของตัวยาได้ค่ะ
แต่สรุปแล้วที่แชร์ 5 เครื่องดื่มที่ห้ามกินคู่กับยานี่เป็นยังไงครับ
จริงและสามารถแชร์ต่อได้ค่ะ
กินยาให้ได้ผลดีนอกจากกินอย่างถูกวิธีก็ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะแชร์อะไรในโซเชียล รบกวนเช็คให้ดีก่อนแชร์ครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์